ซัมเมอร์ปี 2002 ลิเวอร์พูลของเชราร์ อุลลิเย่ครับเขาได้วางหมากชิ้นสุดท้าย เพื่อที่จะปิดดีลลีโบเยอร์ครับในตอนนั้นทุกอย่างใกล้จะปิดเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็กลับสะดุดด้วยคำถามเรื่องของความมุ่งมั่นตัวตนและความเหมาะสม จนเรื่องราวเนี่ยพลิกผันและเปลี่ยนเส้นทางของสโมสรแล้วก็ตัวนักเตะเอง สวัสดีครับพบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นะครับนำเสนอครับลิเวอร์พูล Nostalgia นะครับเรื่องเล่าในวันวานของลิเวอร์พูลครับก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวเก่าๆของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยผมจะหยิบยกเรื่องราวของลีโบเยอร์ครับ ซึ่งครั้งหนึ่งเขาคนนี้ เคยที่จะเกือบเป็นนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับ เรื่องราวมันเป็นอย่างไรครับทำไมถึงไม่เกิดขึ้นไปฟังพร้อมๆกันครับ ซึ่งก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์จาก Diip CBD นะครับซึ่งเป็นสารสกัดจากกัญชงผมเองใช้อยู่รู้สึกดีมากๆครับและหลายท่านที่ใช้เนี่ยก็เข้ามารีวิวนะครับบอกว่าโหใช้แล้วเนี่ยรู้สึกได้ถึงการนอนหลับสนิทครับแล้วก็รู้สึกได้ถึงการมีเรื่องของความสดชื่นในการทำงานตอนกลางวันมีทั้งตัวแคปซูลแล้วก็ตัว oil นะครับใครที่ต้องการคำปรึกษาสามารถไปปรึกษาก่อนได้เลยนะครับถ้าใครไม่มั่นใจเนี่ยไปปรึกษาได้เลย ทางช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับและตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษด้วยสำหรับ ช่วงนี้นะครับก็ใครที่สนใจไป สั่งซื้อกันได้แล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับ ย้อนไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2002 นะครับจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เชราร์ อุลลิเย่วางแผนไว้ก็คือการจ่ายเงิน 9 ล้านปอนด์ครับเพื่อดึงลีโบเยอร์เข้ามาเสริมทัพ อย่างไรก็ตามครับแผนการดังกล่าวต้องล่มลงเพราะเกิดข้อกังขาเรื่องของความมุ่งมั่นและความเหมาะสมของผู้เล่นรายนี้ครับ แล้วซัมเมอร์นั้นลิเวอร์พูลก็ได้นักเตะอย่างบรูโน่เชรูเอลฮัจจีดิยุฟอาลูดิยาล่าปาทริสลูซี่และซาลิฟเดียวเข้ามา ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวกับลีโบเยอร์อย่างหนักเลยครับหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์มีเรื่องย้ายทีมไม่เว้นแต่ละวัน สมัยนั้นนะครับผมอยู่ช่วงชั้นม.1 ไปที่หน้าโรงเรียนครับ เพื่อดูหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ Star Soccer เพื่อที่จะดูว่าลีโบเยอร์ชูเสื้อให้กับลิเวอร์พูลหรือยัง มีภาพภาพหนึ่งที่ผมจำได้เลยนะครับ เป็นภาพที่โบเยอร์เหมือนจะมาตรวจร่างกายกับ ลิเวอร์พูลแล้ว แต่สุดท้ายมันไม่เกิดขึ้นครับ ความฝันที่จะเห็นโบเยอร์มาสวมใส่ ชุดสีแดงเพลิงต้องเป็นอันจบลง ย้อนไปหนึ่งฤดูกาลก่อนหน้านั้นนะครับลิเวอร์พูลจบรองแชมป์พรีเมียร์ลีกครับและพอถึงช่วงซัมเมอร์ เชราร์ อุลลิเย่ครับก็วางโบเยอร์เป็นเป้าหมายหลักเลยครับ ในตอนนั้นครับความเห็นของแฟนบอลลิเวอร์พูลแตกเป็น2ฝ่ายฝั่งหนึ่งก็ตื่นเต้นครับแต่ฝั่งหนึ่งร้องยี้ที่ไม่อยากได้ ฝ่ายแรกโอเคแน่นอนโบเยอร์เป็นนักเตะที่เก่งครับสถิติกับลีดส์ยูไนเต็ดสวยหรูครับเป็นแกนหลัก ของเดวิดโอริลี่ในยุครุ่งเรือง สถิติการลงเล่น188นัดทำได้35ประตู ตลอดระยะเวลาเล่นกับลีดส์6 ปีนี่คือสถิติที่ไม่มีใครเถียงได้ แต่อีกฝั่งนึงล่ะเขาก็มีเหตุผลมาแย้งเขาบอกว่ามันมีเรื่องพฤติกรรมฉาวโฉ่เมื่อตอนปี 2000 ครับ โบเยอร์พร้อมด้วยโจนาธานวูดเกตครับเพื่อนร่วมทีมก็โดนตั้งข้อหาเจตนาทำร้ายร่างกายและ ข้อหาก่อเหตุวิวาทจน2พี่น้องเชื้อสายเอเชียได้รับอาการบาดเจ็บขั้นรุนแรง เป็นเวลาเกือบ2 ปีครับที่คดีนี้ยืดเยื้อเดลี่มิลเลอร์ก็เล่นข่าวว่า2พี่น้องนาชีฟเตรียมยื่นฟ้องดำเนินคดีกับโบเยอร์และก็วูดเกต มิลเลอร์เล่นข่าวนี้อย่างหนักครับทั้งหน้า1หน้า2หน้า3มีแต่เรื่องราวของลีโบเยอร์ครับทั้งที่ตอนนั้นสื่อเจ้าอื่นๆต่างเล่นข่าวเศร้าเกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิตจากการ ฆาตกรรมต่อเนื่องของฮาโรชิปแมน เรื่องราวจบลงที่โบเยอร์ถูกตัดสินให้พ้นผิดจาก ทั้งสองข้อหาครับแต่มลทินสีดำก็ยังติดตัวอยู่ในสายตาผู้คน ส่วนวูดเกต โดนตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาก่อเหตุวิวาทและโดนสั่งให้ทำงานบำเพ็ญประโยชน์ ซึ่งต่อมาในปี 2005 ครับโบเยอร์ก็ตกลงจ่ายเงิน 170,000 ปอนด์ด้วยตัวเองครับเพื่อชดเชยกับความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อคู่กรณี พฤติกรรมของโบเยอร์นะครับทำให้เกิดข้อกังขา มีคำถามว่าอูริเย่จะรับมือกับผู้เล่นนิสัยแบบนี้ได้หรือไม่เมื่อดูจากอดีตที่ผ่านมา ผู้เล่นนิสัยดื้อหลายคนไม่ว่าจะเป็นตีตี้กามาร่าเดวิดทอมสันนิโคลัสอาโนกาหรือแม้แต่ร็อบบี้ฟาวเลอร์ ทั้งหมดเนี้ยพออูริเย่เริ่มจะเห็นว่าก่อปัญหาเขาก็พร้อมที่จะตัดนักเตะเหล่านี้เนี่ยทิ้งออกจากทีมทันที อย่างไรก็ตามครับอูริเย่เนี่ยโปรดปรานโบเยอร์เอามากๆครับเพราะโบเยอร์เองมีคุณสมบัติพร้อมทำประตูได้หาช่องเก่งแถมยังแข็งแรงครับวิ่งได้ไม่มีหมด อุลเย่พยายามทำทุกอย่างครับทำทุกทางเพื่อได้โบเยอร์มาเป็นลูกทีม เจมี่คาราเกอร์เล่าในรายการ Monday Night Football ครับครั้งหนึ่งเขาบอกว่าเชราเนี่ยเขารักโบเยอร์มากครับและก็พยายามที่จะคว้าตัวโบเยอร์จริงๆฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดต้นสังกัดของเขาก็ไม่ได้อยากขายโบเยอร์ออกไปเท่าไหร่นัก แต่ด้วยสัญญาที่เหลืออีกเพียงแค่1ฤดูกาลทำให้พวกเขาจำใจยอมรับข้อเสนอ9ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูล ภาพบนหน้าหนังสือพิมพ์ครับมีรูปโบเยอร์กำลังขึ้นรถเพื่อเดินทางไปที่ไหนสักแห่ง ซึ่งแน่นอนจุดหมายปลายทางนั่นก็คือลิเวอร์พูล ทุกอย่างกำลังจะเรียบร้อยอยู่แล้วครับดีลนี้เกือบจะสำเร็จแต่อูริเย่กลับถอนตัวจากการเจรจานี้กระทันหันครับ แถลงการของลิเวอร์พูลระบุว่าเชราอูริเย่ผู้จัดการทีมของเราไม่เชื่อว่านักเตะมีทั้งความกระหายหรือความมุ่งมั่นที่จะเล่นให้กับสโมสร รวมถึงไม่มีคุณภาพที่เหมาะสมสำหรับการเป็นนักเตะลิเวอร์พูลด้วย อุลเลเย่สะบั้นรักโบเยอร์แบบไม่ใยดีเลยครับซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดนะครับว่าเหตุผลแท้จริงแล้วมันคืออะไร ความเห็นของแฟนบอลรายหนึ่งครับที่เขียนเอาไว้เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว เขาเขียนไว้อย่างน่าสนใจครับเขาอธิบายถึงสาเหตุที่ดีลนี้ล่ม เพราะอะไรเพราะมันเกิดจากความโลภของโบเยอร์ ตอนนั้นนะครับเขาเขียนไว้ว่าเห็นได้ชัดเลยว่าโบเยอร์เนี่ยอยากได้เงินก้อนโตจากกฎบอสแมนเร็วกว่ากำหนด1ปีครับ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ต้องมานั่งเจรจาในช่วงที่แซงทำเป็นว่ายังทุ่มเทให้กับลีดส์ยูไนเต็ดอย่างเต็มที่ ในตอนที่เขากำลังใกล้หมดสัญญากับทีม เขาคงจะไปหาบอร์ดบริหารของลีดส์ครับพร้อมกับพูดว่าฟังนะ คุณสามารถหาค่าตัวจากผมตั้งแต่ตอนนี้ได้10ล้านปอนด์เลย มาแบ่งกัน 50-50 กันดีกว่า และผมจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่เพื่อให้คุณสามารถขายผมด้วยค่าตัวระดับนั้นได้และจะทำให้คุณได้เงิน5ล้านปอนด์ หลังจากนั้นนะครับ6เดือนครับโบเยอร์ก็ย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดโดยที่ลีดส์ ยอมขายออกไปในราคาที่ไม่เปิดเผย และฝั่งยุงทองเองก็ต้องตกชั้นไปพร้อมกับ The Hammers ในฤดูกาลนั้นและโดนปล่อยออกจากทีมแบบไร้ค่าตัว โบเยอร์กลายเป็นนักเตะพเนจรครับอยู่สโมสรไหนก็ได้ไม่เกิน3ปี ชื่อเสียงของเขาค่อยๆหายไปพร้อมกับอายุที่เริ่มโรยราลง ไม่ว่าเหตุผลใดที่ตอนนั้นลิเวอร์พูลกับโบเยอร์ไม่ได้ลงเอยกันแต่นั่นคืออดีตครับมันคืออดีตที่โบเยอร์ อยากย้อนกลับไปแก้ไข ซึ่งถ้าหากเขาทำได้เขาจะย้อนไปทำสิ่งนั้นตามที่เขาจะบอกดังต่อไปนี้ครับ ผมเกือบจะได้ย้ายทีมแล้วนะครับเขาให้สัมภาษณ์กับรายการของเจมี่คาราเกอร์ ผมผ่านการตรวจร่างกายไปครึ่งหนึ่งแล้วด้วยซ้ำ มันก็แค่ตอนนั้นผมรู้สึกไม่ถูกต้องครับ และถ้าให้ผมพูดแบบจริงใจแล้วก็ การปฏิเสธที่จะไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลตอนนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากที่สุดในวงการฟุตบอลของผมเลย ถ้าผมสามารถ ย้อนกลับไปได้แล้วก็ผมก็จะเลือกย้ายทีมแน่ๆครับแต่ตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องและผมก็ตัดสินใจไปแบบนั้น พอผมมองย้อนกลับไปแล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรงของผม ถามกลับมาในตอนนี้ครับ ถ้าหากตอนนั้น ลิเวอร์พูลได้โบเยอร์ล่ะจะเกิดอะไรขึ้น ลิเวอร์พูลในตอนนั้นมีแผงกองกลางอย่างสตีเวนเจอราร์ดครับที่กำลังรุ่งขึ้นมา มีแดนนี่เมอร์ฟี่ที่มักจะถูกทางไปเป็นปีกขวาอยู่บ่อยๆเราคงจะได้เห็นมิติอันหลากหลายครับการเข้าทำในกรอบที่อันตราย ตอนนั้นผมจำได้เลยว่า ติดตามข่าวนี้ทุกเช้าครับ ก่อนเข้าเรียนต้องไปที่ร้านหนังสือพิมพ์ เพื่อหาซื้อ Star Soccer เพื่ออยากเห็นรูปโบเยอร์ใส่เสื้อลิเวอร์พูล สุดท้ายแล้วมันไม่เกิดขึ้นครับ แล้วก็ยอมรับว่าผิดหวังอยู่หลายวันพอสมควรเลยสำหรับณตอนนั้นครับสมัยที่ผมยังอยู่ประมาณชั้นมัธยมที่1นะครับ นี่คือเรื่องราวของลีโบเยอร์ครับที่นำมาคุยกันในคลิปนี้เป็นเรื่องราวเก่าๆ nostalgia ที่ผมพยายามจะเล่ามาให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ในเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวมาติดตามครับว่าจะเป็นใครนักเตะคนไหน ถ้าใครที่อยากให้ผมมาเล่าเรื่องนักเตะเก่าๆเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ แล้วก็ นั่นแหละครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับที่ตอนนี้ ก็มีผลิตภัณฑ์หลากหลายเลยครับทั้งแคปซูลมีตัว gummy มีตัว oil นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียดนอนหลับไม่สนิทนะครับตัวนี้สามารถช่วยคุณได้นะครับแล้วก็จะทำให้คุณเนี่ย สามารถ มีความพร้อมในการทำงานช่วงกลางวันแล้วก็นอนหลับสนิทตอนกลางคืนสามารถไป ดูได้เลยช่องทางตามที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับ วันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ